เดี๋ยวเราพาชมทั้ง2รุ่นเลยว่าได้อะไรมาบ้างเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมาเนี่ยอันนี้ทีเด็ดเลยการบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะยังอยู่ใน standard ของ Toyota แน่นอนนะครับ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ New Toyota Yaris ATIV HEV นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของ ATIV เนี่ยถือว่าเป็นรถ1คันที่ขายดีมากนะครับตัวเครื่องยนต์ 1.2 ของเขาต่อเดือนเนี่ย 4,000 คัน 3,000 คันเนี่ยทำมาได้ตลอดนะครับถือว่าเป็นรถ1คันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับและตอนนี้ก็มีทางเลือกเข้ามาเพิ่มนะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันว่าในตัว HEV เนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะครับโดยในตัวของ ATIV HEV เนี่ยจะมีมาให้เราเลือกเนี่ย2รุ่นย่อยด้วยกันนะครับก็คือตัวด้านหน้าเราตัว HEV Premium นะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปนะฮะคือ HEV GR Sport เดี๋ยวเราพาชมทั้ง2รุ่นเลยว่าได้อะไรมาบ้างมีจุดไหนที่น่าสนใจและเปลี่ยนไปจากตัว Yaris ATIV ตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัว HEV Premium ด้านหน้าเราก่อน สิ่งที่เปลี่ยนไปด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีใหม่นะจะเป็นแบบสีเทาเข้มเมทัลลิกนะครับในครั้งนี้ส่วนชุดไฟด้านหน้าเนี่ยก็เป็น LED อยู่แล้วคันนี้จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เนี่ย2ตัวและอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนเลยและเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในครั้งนี้ก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัวของ Yaris Cross นะครับที่เอาลงมาใส่ตัวของ ATIV HEV นะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับเครื่องยนต์รวมมอเตอร์ 111 แรงม้านะครับเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมาเนี่ยอันนี้ทีเด็ดเลย 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีสุดในคลาสตอนนี้แล้วนะในกลุ่มของ Eco Car เคลมมาถึง 29.4 ถือว่าสูงมากสูงกว่าตัวของ Honda City ด้วยและถามว่าทำไมถึงประหยัดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของ ATIV HEV เนี่ยมีน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่เบากว่า Yaris Cross นะครับรวมๆเนี่ย100 กิโลเลยรวมถึงพวก ดีไซน์ของตัวรถด้วยอันนี้เป็นรถซีดานนะพวก SUV ความสูงมากกว่ามันก็รับลมเยอะกว่าพวกรถซีดานเนี่ยพวกหลัก Aerodynamic พวกนี้มันจะดีมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันต้องรอดูนะครับว่าขับจริงๆจะได้เท่าไหร่แต่ผมว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยจะต้องมีให้เห็นอยู่แล้วแหละแต่ 29 นี่ถือว่าประหยัดมากโหดมากนะครับในตัวนี้มาต่อที่ด้านข้างนะครับถ้าพูดถึงมิติตัวถังเนี่ยในตัว HEV Premium เนี่ยจะขนาดเท่ากับตัว ATIV ก่อนหน้านี้เลยมิติตัวถังเท่ากันทุกมิตินะฮะแล้วก็มีตัวของ Blind Spot มาให้การตกแต่งขอบกระจกตัวนี้จะได้มาเป็นสีเทาเข้มๆอย่างนี้ดูสวยงามดีนะฮะไม่ใช่เป็นสีโครเมียมเนาะส่วนสีด้านหน้าเราเนี่ยเป็นสีเงินก็จะไม่ใช่ สีตัวถังแบบ two-tone นะเป็นสีเดียวเรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็ครั้งนี้ได้ล้อลายใหม่มาด้วย เป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะฮะยางติดรถเนี่ยได้มาเป็นของ Dunlop นะครับเดี๋ยวต่อที่ดีไซน์ด้านท้ายเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟเป็น LED เหมือนกันคันนี้ไฟหน้าไฟท้าย LED แล้วก็มีโลโก้ติดมาเพิ่มนะบริเวณนี้เป็นโลโก้ HEV นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4 ตำแหน่งนะผมชอบสีตรงนี้ที่มันออกเป็นแบบเทาเข้มอย่างเงี้ยดูสวยงามดีบริเวณนี้ ด้านท้ายเปิดก็เป็น manual อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เปิดไฟฟ้า พื้นที่เก็บของถือว่าค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เก็บของได้เยอะเลย กระเป๋าเดินทางก็สามารถวางได้นะฮะดูจากไซส์ที่ให้ติดรถมาบริเวณนี้ มาต่อที่ดีไซน์ภายในนะครับ ก็สิ่งที่ใหม่จะเป็นหน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ก็รองรับตัวของ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ วัสดุตรงนี้การประกอบก็จะเป็นหนังแบบ soft ๆแล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นแผงควบคุมนะฮะ เปิดปิดแอร์ทั่วไป แล้วก็มีพอร์ต Type C มาให้ 1 พอร์ต USB A อีก 1 พอร์ต แต่เดิมเนี่ยตัวของ ATIV เนี่ยมันจะเป็น USB A เนี่ยทั้ง 2 พอร์ตเลย อันนี้ก็มีการเพิ่ม Type C มาให้นะครับ 1 ช่อง แล้วก็มีตัว power outlet อยู่ตรงนี้ มีการเพิ่มตัวของ wireless charge มาให้ด้านล่าง เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างมีมาให้ตามปกตินะ วัสดุนี้ก็เป็นหนังเหมือนกัน และตัวของหน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยมันจะเป็นขนาด 7 นิ้วนะฮะ เป็น full digital เลยตรงนี้พวงมาลัยก็เป็นแบบ multi function และที่ชอบคือมีที่วางแก้วน้ำฝั่งคนขับตรงนี้มาให้ด้วยนะฮะ เวลาขับรถมันก็จะสะดวกมากขึ้น การหยิบจับต่างๆนะฮะถือว่าโอเคเลยตรงนี้ เพราะด้านล่างเขาจะมีที่วางขวดน้ำสามารถเก็บของอะไรเพิ่มเติมได้อยู่แล้วเนี่ยหลุมเก็บของด้านข้างตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะกระจกตัดแสงแบบ manual นะฮะมีพื้นที่เก็บแว่นมาให้เล็กน้อยเนี่ยส่วนที่บังตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะเอาไว้บังเฉยๆแต่ว่าฝั่งนี้จะมีกระจกมาให้นะเป็นกระจกแผ่นใหญ่แบบนี้ แต่ก็ไม่ได้มีติดตั้งไฟอะไรมาให้เพิ่มเติมนะต้องใช้ไฟจากตรงนี้ช่วยเอา ส่วนเบาะคันนี้นะก็จะเป็นเบาะสีแบบ two-tone นะฮะมีการเจาะรูระบายอากาศมาให้เป็นสีแบบเทาดำนะฮะก็ถือว่าดูดีสัมผัสต่างๆ ใช้ได้เลย แต่ว่าเบาะเนี่ยจะไม่ได้ปรับไฟฟ้า จะเป็นปรับแบบ manual เลย คนนั่งก็ manual คนขับนี่ก็ manual นะฮะเสียดายนะ ถ้าเป็นไฟฟ้านี่ก็แจ๋วเหมือนกันนะฮะเนี่ยพื้นที่เก็บของตรงนี้ก็ มีมาให้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ลึกมาก มันจะออกไปทาง ได้แนวยาวมากกว่า แต่ความลึกเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ยความลึกนิดเดียวเอง นะครับ แล้วก็space ของพื้นที่นั่งแถว2นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากนะ อย่างผมเนี่ยสูงเกือบ 180 headroom เนี่ยจะเหลือนิดเดียวแล้ว แต่ว่า legroom เนี่ยจะยังพอเหลืออยู่นะฮะ จากเบาะที่ผมปรับไว้ตอนแรกนะ แล้วก็จะมีแอร์แถว 2 มาให้ รวมถึงพอร์ตการเชื่อมต่อนะด้านหลัง จะเป็น USB A ทั้ง 2 พอร์ตเลย แต่ว่าตรงกลางเบาะเนี่ยแถว 2 มันจะไม่ได้มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำมาให้ เพราะว่าที่วางแก้วน้ำเขาจะมาอยู่บริเวณนี้แทนนะฮะ สามารถวางแก้วน้ำได้ แต่ที่วางแก้วน้ำตรงนี้โอเคนะ เพราะว่ามันวางได้ไซส์เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็ ถนัดกับการใช้งานแต่ว่าเนี่ย ติดตรงพื้นที่ headroom นิดนึงสำหรับคนตัวสูงนะอาจจะไม่ได้เหลือพื้นที่เนี่ยเยอะมากเท่าไหร่ แต่ดูจากเบาะแล้วเนี่ยก็ถือว่านั่งโอเคนะครับนั่งสบาย เป็นเบาะหนังนะที่บอกนี้เป็นสีใหม่สี two-tone ของเขาสีดำเทา อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของตัว HEV Premium นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวของ HEV GR Sport กันต่อเลยครับ มาต่อที่ตัวของ HEV GR Sport นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแตกต่างจากตัว HEV Premium ยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังด้วยว่าตัวของ Yaris ATIV HEV เนี่ยมีการตั้งเป้ายอดขายไว้ยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวพาชมของตัว HEV GR Sport ให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับแน่นอนครับตัว HEV GR Sport เนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาหลักๆแน่นอนจะเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับเราจะได้กระจังหน้าแบบใหม่มาพร้อมโลโก้ GR จากตัวของ HEV Premium เนี่ยที่มันจะเป็นลายแบบเส้นตรงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนรังผึ้งแล้วและมีการติดโลโก้ GR บริเวณนี้มาให้ทำให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นตัวของ HEV GR เนี่ยจะทำออกมาได้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นรวมถึงชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างต่างๆนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นชุดสีดำเนาะแล้วคันนี้มันจะได้มาเป็นสีแบบ two-tone มันจะมีอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีตัวขายเลยคือจะเป็นสีแดงหลังคาดำอันนั้นก็จะดูมีความสปอร์ตไปอีกแบบสีขาวเนี่ยก็จะดูมีความเท่ไปอีกแบบอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันก็จริงแต่เนื่องจากเป็นตัว GR อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจะลดลงนะครับเคลมมาที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรจะต่างจากตัว HEV Premium เล็กน้อยนะครับถ้าลองเทียบกันซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของขนาดล้อนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีการปรับจูนในเรื่องของช่วงล่างด้วยให้แข็งขึ้นกระชับขึ้นกว่าตัวของ HEV Premium นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากได้การขับขี่ที่มีความ firm ความแน่นแน่นอนนะครับว่าในตัวของ HEV GR Sport เนี่ยจะตอบโจทย์กว่าในตรงนี้นะฮะในเรื่องของความสปอร์ตที่ได้ feeling การขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไล่มาดูกันนิดนึงนะครับก็เนี่ยที่บอกไปนะฮะได้ล้อมาเป็นขนาด17นิ้วเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำแล้วก็จะมีพับไฟฟ้ามาให้ด้วยเนี่ยพวกหลังคาเป็นสีดำทั่วไปและขอบกระจกต่างๆยังเป็นสีดำอยู่นะฮะในตัวนี้ดูมีความเท่มากขึ้นจากตัวของ HEV Premium นะฮะเนี่ยไล่มาที่ด้านท้ายเลยเห็นไหมมีการติดชุดตกแต่งสีดำนะฮะเนี่ยด้านหลังตกแต่งสีดำหมดเลยแล้วก็มีแบช GR อยู่ด้านท้ายเล็กน้อยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็ได้มาเหมือนกันแหละครับมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันละเป็นแมนนวลเหมือนกันพื้นที่เก็บของได้ขนาดเท่ากันนะฮะในส่วนนี้ส่วนภายในจุดที่แตกต่างกันลองสังเกตดูนะครับว่าเบาะเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันแล้วตรงนี้จะได้เป็นสีดำนะครับและวัสดุเนี่ยจะเป็นเหมือนกับหนังกลับนะดูมีความสปอร์ตขึ้นมีพร้อมมากับโลโก้ GR บริเวณนี้นะฮะและอีกหนึ่งจุดก็คือพวงมาลัยได้มาเป็นหุ้มหนังสีดำเหมือนกันมีการแปะโลโก้ GR เนี่ยตรงนี้มันจะลงเป็นแบบสีเทาเข้มๆอย่างเงี้ยให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นส่วนที่เหลือก็เหมือนกันเลยหน้าจอปรับใหม่ขนาด 10.1 นิ้วมีตัวของ Wireless Charge มาให้ใช้งานได้ครบครันนะฮะ ส่วนในเรื่องยอดขายนะครับตัวของ HEV เนี่ย Toyota ก็ตั้งเป้าไว้ว่าภายใน 1 ปีที่เปิดตัวเนี่ยจะขายได้สัก 20,000 คันนะครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าก่อนหน้านี้ ATIV เนี่ยถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ขายดีมาก ตั้งแต่ตัวของเครื่องยนต์ 1.2 เปิดตัวออกมาในช่วงปี 2022 เนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ย3ปีนะครับมียอดขายสะสมรวมเนี่ยประมาณ 150,000 คันเลย ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ได้รับความนิยม เพราะว่ามีความคุ้มค่านะครับในเรื่องของราคาแล้วก็ออปชันที่ได้มา และอีกหนึ่งคำถามคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าเป็นระบบไฮบริดเราจะต้องดูแลรักษาเนี่ยแพงกว่าตัวของเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะครับ Toyota ก็บอกว่าในส่วนนี้การบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะยังอยู่ใน standard ของ Toyota แน่นอนนะครับไม่ได้แพงจนเกินไป ยังมีความคุ้มค่ากับผู้บริโภคแน่นอนนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่รอเปิดราคาอย่างเดียวแล้วครับสำหรับตัวของ ATIV HEV คันนี้นะครับก็คิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ